สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้มาฟังเรื่องราวของเด็กวัด ที่ได้ติดตามหลวงพ่อไปธุดงค์ในป่าลึก จนเจอเรื่องราวที่น่าขนลุกค่ะ ชื่อเรื่องว่า พระธุดงค์ผจญผีร้ายที่ภูเขาควาย เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของผมเองครับ ผมชื่อน้อย เมื่อครั้งที่ได้มีโอกาสติดตามหลวงพ่อเดินธุดงค์กลางป่า ก่อนจะข้ามไปทำธุระที่วัดฝั่งประเทศลาว วัดที่ผมอาศัยอยู่ในจังหวัดหนองคายครับ หลวงพ่อจึงต้องเดินธุดงค์ผ่านภูเขาควายก่อนเข้าเวียงจันทร์ สมัยนั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อราวๆ50 ปีที่ผ่านมา ผมได้เป็นเด็กวัดอายุ20 ต้นๆครับ พอทราบข่าวว่า หลวงพ่อจะธุดงค์และไปประเทศลาว ผมก็ขออนุญาตติดตามท่านไปด้วย เพราะอยากไปเที่ยวฝั่งลาวดูบ้าง อีกอย่างจะได้คอยช่วยถือสัมภาระข้าวของให้ท่านไปในตัว หลวงพ่อท่านเคยขึ้นไปธุดงค์บนภูเขาควายหลายครั้ง เคยบอกผมว่า บนภูเขาควายนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และของมีค่ามากมาย โดยมีเทวดา พญานาค ที่คอยดูแลปกปักรักษาอยู่ หลายครั้งก็มีเหล่าคนโลภต้องการสิ่งของเหล่านั้น จึงต้องจบชีวิตไปอย่างมากมาย แต่ที่ท่านขึ้นไปธุดงค์ทุกครั้ง เพียงต้องการไปเพื่อปฏิบัติธรรม เจริญภาวนา และบำเพ็ญเพียรเท่านั้น จนมาถึงวันที่ได้ติดตามท่านเข้าป่าธุดงค์ ก็คอยปัดกวาดที่ปักกรด จุดฟืนไฟ และมีอยู่หลายครั้งที่เจอสัตว์ร้ายระหว่างทาง อย่างงูจงอาง หรือเสือ ท่านก็ยืนนิ่งแผ่เมตตาให้สัตว์ เป็นที่น่าแปลกใจกับผมเป็นอย่างมาก ที่สัตว์เหล่านั้นไม่เข้ามาทำร้ายเรา แต่กลับเลื้อยหรือเดินเลี่ยงไปทางอื่นแทน มีอยู่คืนหนึ่ง ในระหว่างที่ท่านว่างจากการเดินจงกรม และบำเพ็ญเพียรภาวนา ก็บอกกับผมว่า คืนนี้ให้ผมทำที่นอนใกล้กับกฎของท่าน ไม่ว่าได้ยินเสียงอะไรหรือเห็นอะไรก็ตาม ห้ามพูดหรือห้ามวิ่งเด็ดขาด ให้นั่งสมาธิและสวดมนต์ ก่อนจะหยิบสายสิญจน์มาคล้องที่ข้อมือให้ผม พอตกดึก ผมเห็นกลุ่มควันก้อนใหญ่ ลอยอยู่หลังกองไฟ ซึ่งตอนนี้มันค่อยๆรวมตัวจับกันเป็นรูปร่าง ที่ดูคล้ายกับร่างของคน โดยส่วนที่เป็นใบหน้านั้น ค่อยๆหันมาทางผม สักพักก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อเตือนออกมาเบาๆว่า ตั้งสติให้มั่น ทำตามที่ท่านได้สอนไว้ ตอนนี้ทำได้เพียงนั่งตัวแข็งด้วยความกลัว กลุ่มควันก้อนนั้นก็ค่อยจับตัวกันใหญ่ขึ้น จนดูแล้วเหมือนกับเป็นร่างผู้ชายสูงใหญ่ ร่างนั้นค่อยๆปรากฏชัดเจนขึ้น แล้วค่อยๆลอยมาทางผมและหลวงพ่ออยู่ทีละน้อย ที่ผมเห็นตอนนี้ ผีตัวนั้นมือข้างหนึ่งกำลังกุมท้อง ซึ่งมีไส้และเลือดไหลเยิ้มออกมา อย่างน่าสยดสยอง ร่างกายไม่ดำเป็นตอตะโก กำลังยืนแสยะยิ้ม ครู่เดียว ร่างนั้นก็หัวเราะขึ้น แล้วชี้นิ้วอีกข้างมาทางเรา ก่อนจะพูดออกมาเสียงอันดังว่า สถานที่นี้เป็นที่ของข้า พวกเจ้าช่างบังอาจมาก ที่เข้ามาอาศัยในที่ของข้าเช่นนี้ และเมื่อช่วงค่ำก็มาเตือนแล้ว แต่ท่านก็ยังดื้อรั้นไม่ยอมถอยออกไป หลวงพ่อท่านก็ได้พูดกับผีร้ายตนนั้นไปว่า อาตมาเพียงแค่ผ่านมาทางนี้เท่านั้น เจ้าซึ่งวนเวียนอยู่กับความโลภ เมื่อตายไปแล้วก็ไม่ยอมไปผุดไปเกิดเสีย หลังจากที่ท่านพูดออกไป ป่าทั้งป่าก็สั่นโดยแรง เหมือนถูกมือยักษ์มาเขย่า ลมพัดเกลียว พร้อมกับเสียงหัวเราะอันเกรี้ยวกราดของผีร้ายตนนั้น กลดของหลวงพ่อและมุ้งนอนของผมก็สั่นไหวโดยแรง จนเกือบปลิวกระเด็น เพราะลมที่พัดแรงอย่างกับพายุอยู่ในขณะนี้ หลวงพ่อเห็นดังนั้น ก็บริกรรมคาถาเพียงครู่เดียว ป่าทั้งป่ากลับมาอยู่ในความสงบอีกครั้ง จู่ๆร่างของผีร้ายตนนั้น ดิ้นรนไปมาด้วยความเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมาก ก่อนจะพูดออกมาว่า ข้าทรมานเหลือเกิน ท่านอย่าสวดมนต์อีกเลย เมื่อท่านเห็นดังนั้น จึงหยุดบริกรรมคาถา จนผีร้ายในตอนนี้สำนึกในความผิด ก่อนจะนั่งคุกเข่าลงต่อหน้า ท่านจึงถามผีตนนั้นไปว่า ทำไมจึงหวงสถานที่แห่งนี้ไม่ยอมไปผุดไปเกิด คอยสร้างแต่บาปกรรม รังแต่จะไม่หลุดพ้นจากภพภูมิที่อยู่ในขณะนี้ ผีร้ายจึงได้ตอบกลับท่านไปว่า เดิมทีข้าเป็นพรานหากินกับสัตว์ป่า แต่บังเอิญเดินผ่านมาทางนี้ ด้วยความที่พอมีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้าง ก็ทราบได้ว่า ที่บริเวณนี้มีสายแร่เหล็กไหลซ่อนอยู่ ด้วยความโลภอยากได้มาครอบครอง จึงทำพิธีอัญเชิญเพื่อจะตัดเหล็กไหล ในระหว่างที่ทำ จู่ๆฟ้าก็ผ่าลงมาที่ตัวโดยแรง ทำให้ตัวไหม้เกรียม ไส้ทะลักออกมาตายคาที่อย่างที่ท่านเห็น ทั้งที่รู้อย่างนั้น ทำไมยังจะโลภ ไม่ปล่อยวาง ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองอยู่เช่นนี้เล่า ท่านเอ่ยถามผีร้ายตนนั้นอีกครั้ง ข้าต้องทนทุกข์ทรมานมาเป็นเวลานาน เพราะหวงไม่อยากให้ใครเข้ามาที่แห่งนี้ เพื่อมาเอาเหล็กไหลของข้าไป มีพรานและพระธุดงค์หลายคนเกิดความโลภอยากได้มัน ข้าก็ได้หลอกหลอนและขับไล่ไป บางคนก็รอดแต่เป็นบ้า บางคนก็วิ่งหนีจนหลงทางเข้าป่า ตกเขาตายก็เยอะ เมื่อได้ฟังคำบอกเล่าของผีร้าย หลวงพ่อก็ส่ายหน้าอย่างปลงสังเวช ก่อนที่ท่านจะเทศน์เรื่องบาปบุญคุณโทษ การปล่อยวางให้ผีตนนั้นฟัง สักพัก ผีร้ายตนนั้นก็รู้สึกสำนึกผิด ในสิ่งที่ตนเองได้กระทำลงไป ก่อนที่จะก้มลงกราบที่พื้นดิน ท่านก็ยิ้มรับด้วยความเมตตา ก่อนจะสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ เพื่อจะได้หลุดพ้นโดยเร็ว ได้ไปชดใช้กรรม และไปผุดไปเกิด ไม่นาน ร่างนั้นค่อยๆลุกขึ้น แล้วเดินถอยหลังไปช้าๆ ก่อนที่จะกลายเป็นกลุ่มควัน ลอยหายไปในอากาศที่มืดมิด ผมนึกว่าเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงไปแล้ว แต่อยู่ๆ หลวงพ่อก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า ท่านที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้ จงปรากฏตัวออกมาเถิด เพียงอึดใจ ก็มีไฟสีดำพวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน ปรากฏเป็นพระหนุ่มรูปหนึ่ง จีวรสีดำคล้ำ ในตาสีแดงก่ำจ้องมองมาด้วยสายตาที่ขุ่นเคือง พร้อมกับพูดด้วยท่าทีโกรธแค้นและเสียงอันดังว่า นี่ไม่ใช่กิจธุระของท่าน ทำไมถึงมาปลดปล่อยบริวารของข้าไป ข้าคอยหลอกล่อคนโลภทั้งหลาย ให้เข้ามาสู่ความตายณที่แห่งนี้ เช่นนั้น ข้าจะเอาดวงวิญญาณท่าน และคนของท่านมาเป็นบริวารของข้าเสีย ฮ่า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  เสียงนั้นหัวเราะดังก้องกังวาน และมาพร้อมพายุฝนที่โหมกระหน่ำ หลวงพ่อท่านจึงบริกรรมคาถา อัญเชิญเทพพยดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาผืนป่าบริเวณนี้ ให้มาช่วยปราบผีร้ายเสีย บัดนี้ มีเกลียวไฟสีฟ้าสว่างสดใส และร่างนาคีสาวตนหนึ่ง รูปร่างงดงามดั่งเทพธิดา ผิวกายเปล่งปลั่งไปด้วยรัศมี ปรากฏกายขึ้นมาด้านหน้า ก่อนนางจะพูดขึ้นมาว่า ข้าเป็นผู้ดูแลผืนป่าบริเวณนี้ ที่ข้าได้ออกมาช่วยเหลือท่านในครั้งนี้ เพราะท่านเป็นพระภิกษุที่ถือศีลเคร่งครัดมาโดยตลอด และอีกทั้งผีร้ายตนนั้น ทั้งที่ตนเองเป็นพระ แต่กลับละโมบ และจิตใจเต็มไปด้วยความชั่วร้าย จึงทำให้ตนเองต้องมาตายในที่แห่งนี้ แทนที่จะหยุดก่อกรรม กลับหลอกล่อผู้คนให้มาตาย และเป็นบริวารของมัน เมื่อผีพระตนนั้น เห็นเหตุการณ์ตรงหน้าแทนที่จะสำนึก แต่กลับหัวเราะออกมา เพราะถือว่าตนนั้น มีคาถาอาคมที่แกร่งกล้า ไม่มีใครสามารถทำอะไรตนได้ ทันใด นาคีตนนั้น ก็พ่นเปลวไฟสีเขียวพุ่งใส่ร่างผีร้ายตนนั้นทันที ร่างผีพระ เมื่อโดนไฟโลกัน ก็ดิ้นอย่างทุรนทุราย ร้องโหยหวนออกมาอย่างทรมานแสนสาหัส พริบตาเดียว ร่างผีร้ายตนนั้น ก็ได้สลายหายไป ต้องลงไปชดใช้กรรมในนรกชั่วกับชั่วกัน เทพธิดาองค์นั้นก็ได้หันมายิ้ม ก่อนที่จะหายไป จนถึงรุ่งเช้า ท่านก็ได้กรวดน้ำให้วิญญาณของผีพรานตนนั้นอีกครั้ง ก่อนที่จะเก็บกลดเพื่อเดินธุดงค์ต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อผมกลับมาถึงวัด ก็ไม่เคยเล่าเรื่องที่พบเจอให้ใครฟังเลย ถึงแม้จะพูดออกไป ก็ยากเกินกว่าจะเชื่อได้ ด้วยความศรัทธาในตัวหลวงพ่อ ผมก็ขอท่านอุปสมบทให้ แล้วบวชเรียนอยู่ที่วัดแห่งนั้นต่อไป ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่อง พระธุดงค์ผจญผีร้ายที่ภูเขาควายค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเล่าหลอนของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานค่ะ ขอบคุณค่ะ